มากันที่สายของคุณดิดคะ เรื่องสยองของนักศึกษาเป็นเรื่องสั้นทั้งหมดเนี่ยสามเรื่องด้วยกัน เรื่องแรกนะครับเกี่ยวกับหมู่บ้านที่นักศึกษาไปพักแล้วเกิดเหตุให้ย้ายออกทีหลังครับ เรื่องที่สองเกิดขึ้นในสถานที่ฝึกงานณฟาร์มแห่งหนึ่งแล้วก็เรื่องที่สามครับเกิดขึ้นที่ห้องพักอาจารย์ทั้งหมดนั้นเป็นเรื่องเกี่ยวกับนักศึกษามาติดตามฟังเรื่องของคุณดิดเป็นสายที่เจ็ดกันเลยครับสวัสดีครับคุณดิด
อ่าสวัสดีครับพี่แจ๊ค
ครับผมคุณดิดเป็นไงบ้างสบายดีนะ
สบายดีครับยังมีงานทำดีครับผม
<laughs> เนี่ยเป็นคำตอบที่ฟังแล้วแบบเอออย่างน้อยช่วงนี้นะเศรษฐกิจแบบนี้มีงานทำเลิศที่สุด
ครับ
เนาะนะครับคุณดิดล่าสุดก็มาออกสถานีผีดุ
เพิ่ง on air ไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาครับ
ถูกต้องนะครับยังไงก็ฝากเข้าไปติดตามรับชมกันด้วยนะครับทาง Channel YouTube ของไทยรัฐ search หาใน YouTube ก็ได้ครับหาคำว่าสถานีผีดุ นะฮะ
ครับก็ขอบขอบคุณทุกคอมเมนต์ด้วยนะครับ
ครับผม มาคุณดิดครับมาว่ากันถึงเรื่องสั้นสามเรื่องที่เกี่ยวข้องกับนักศึกษา
ครับ
สถานที่เหมือนเดิมคุณดิดไม่ต้องพูดถึงนะ
ไม่พูดถึงสถานที่ครับ
โอเคครับเอาเรื่องแรกก่อนเกี่ยวกับหมู่บ้านที่นักศึกษากลุ่มนี้เขาไปพักแล้วเกิดเหตุให้ย้ายออกมา
ครับ เรื่องแรกนะครับย้อนไปประมาณปี สองพันห้าร้อย สี่สิบห้า
ครับ
ครับที่มหาลัยแห่งหนึ่งทางภาคเหนือ
ครับ
ซึ่งน้องคนนี้ผม เป็นชื่อน้องเอ็มนะครับนามสมมุติ
อืม ครับ
น้องเอ็มเนี่ยเป็นผู้หญิง แล้วก็อยู่ประมาณปีสามแล้ว
ครับ
เนื่องจากว่าพอเราไปปีหนึ่งปุ๊บเนี่ยเราจะต้องอยู่หอในแต่พอเราขึ้นปีสองปีสามเราจะเริ่มซีกับกลุ่มเพื่อนๆ
อืม ครับ
ก็จะ ออกจากหอในแล้วก็ไปเช่าบ้านอยู่ด้วยกัน ซึ่งบ้านเช่าตรงนี้ครับมันจะเป็นหมู่บ้านที่อยู่ใกล้มหาลัยซึ่งติดอยู่กับคลองชลประทาน
ครับ
โอ้บรรยากาศหมู่บ้านดีมากเลยติดคลอง
อืมอืม
แล้วหมู่บ้านเนี้ยจะหนาแน่นเลยแทบจะทุกหลังเลยมีแต่นักศึกษาไปเช่า
ครับ
ค่ะ ทีนี้ อ่าก็อยู่ไปได้ประมาณ สองสาม เดือนนะอยู่อยู่ไปได้สักพักหนึ่งนักศึกษาเนี่ยจากที่เขาเช่าอยู่กันหนาๆกันเนี่ย
ครับ
เริ่มบางตาลงพี่แจ็ค
อืมอืม
เอ๊ะทำไมมันหลังนั้นก็ออกหลังนี้ก็ออก มันออกมันไปทีละหลัง
ครับ
จนกระทั่ง หลังตรงข้ามเนี่ยของบ้านน้องเขาเนี่ย ก็ออก
อืม
อืม บ้านน้องเขาเนี่ยมีทั้งหมดเจ็ดคนเป็นผู้หญิงล้วนเลย
ครับ
อยู่มาวันหนึ่งเขาก็ นั่งจับกลุ่มเมาท์มอยกันที่ห้องนั่งเล่น ก็คุยกันไปคุยกันมาสุดท้ายมาลงเรื่องนี้ครับ
อืม
ว่าเฮ้ยเขาย้ายออกกันทำไมอ่ะเธอทำไมก็ถึงย้ายก็คิดไปในทางที่ดีเอ้ยสงสัยเขาไปฝึกงานเขาเรียนจบอะไรอย่างนี้
ครับ อืม
แล้วทำไมไม่เห็นมีนักศึกษาใหม่เข้ามาเช่าอ่ะ
ครับ
ก็คุยกันไป ด้วยลักษณะที่นั่งเป็นวงอะฮะก็จะมีคนที่นั่งเอ่อหันหลังให้หน้าต่างกับหันหน้าเข้าหน้าต่าง
อืม
เพื่อนที่หันหน้าเข้าหน้าต่างเนี่ยสองคน
ครับ
พร้อมๆมาเลยนะครับ ตาค้างแล้วชี้ไปที่หน้าต่างแล้วกรี๊ดลั่นบ้านเลย
อืม
ด้วยความตกใจก็เลยเข้าไปบอกเฮ้ยเธอเป็นอะไรเธอเป็นอะไร สงบสติอารมณ์ได้ก็เลยพูดว่าสองคนพูดตรงกัน
ครับ
มีผู้ชาย ใส่เสื้อยืดสีขาว
อืม
เลือดท่วมหัวกับตัวยืนอยู่ตรงที่หน้าต่างแล้วมองเข้ามา
ครับ
ก็เลยตกใจกันเฮ้ยเธอเห็นจริงเหรอแต่ด้วยอาการสองคนที่มันชัดเจนครับ
อืม
และด้วยจังหวะนรกครับคือยังไม่ได้ปิดประตูรั้วบ้าน
ครับ
แล้วก็ไม่มีใครไปปิดด้วยน้องเอ็มก็เลยต้อง สวมวิญญาณวันเดอร์วูแมนนะฮะออกไปปิดเอง
อืม
หลังจากนั้นเนี่ย เจ็ดคนเนี่ยก็ช่วยๆกันสืบว่าเฮ้ย
อืม
รู้บ้างไหมใครที่อยู่ในหมู่บ้านเนี่ยแล้วเขาออกกันเพราะอะไร
ครับ
สุดท้ายมาได้คำตอบครับทุกคนเจอเหมือนกัน
ว่า เออ เจอเจอเจอผีหลอกเหรอ
เจอแบบเจอเนี่ยครับผู้ชาย
เออ
ใช่เสื้อขาวเลือดท่วมหัวกับตัวเนี่ย มาให้เห็น
ครับ
พอเห็นเสร็จปุ๊บก็ย้ายออกเลย
อา อย่าอย่าบอกว่า
แล้วผู้ชายคนนี้เป็น
อย่าบอกว่าเขาไปทุกหลังเลยนะ
หลังที่ออกเป็นอย่างนี้ทุกหลังครับ
เฮ้ย เออ
ทีนี้ก็เลยมาสืบว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นแล้วผู้ชายคนนี้เป็นใคร
อา
คือ ต้องบอกว่านักศึกษาที่จบเนี่ยเขาจะที่เขาจะมารอรับปริญญาเนี่ยเขาจะเรียกว่าพี่บัณฑิต
ครับ
อ่าเขาก็จะมีการเลี้ยงฉลองกันจบกันทีนี้มีอยู่คนหนึ่งก็คืออาจจะดื่มหนักเกินไปหรือเปล่าเมา
อืมอืม
แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์จะกลับที่พัก
อืม
ซึ่งเป็นถนนเลียบคลองนะฮะ
ครับ
ปรากฏประสบอุบัติเหตุรถชน ร่างเขาเนี่ย ตกลงไปในคลองชลประทาน
อืม
แล้วน้ำจากคลองเนี่ยมันไหลฮะ
ครับ
ก็พาร่างเขาไหลมาเรื่อยๆแล้วมาติดอยู่ที่หน้าหมู่บ้านนะครับ
อืม อ๋อ คือมาติดที่หน้าหมู่บ้านนี้เลย
ใช่และทีเนี้ยเนื่องจากว่าตอนแรกที่ไม่รู้กันเพราะว่า
เออ
อ่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นประมาณสักเที่ยงคืนตีหนึ่ง
ครับ
แล้วกู้ภัยเนี่ยเขาก็มาเห็นว่าเอ้ยน้ำมันไหลเชี่ยวแล้วตกลงไปเขาก็เลยตามคลองมาเลยจนกระทั่งมาพบว่าศพเนี่ยมันมา
อา
ศพเนี่ยมาติดอยู่ที่ แถวแถวหน้าหมู่บ้านนี้ก็เลยกู้ขึ้นมาก็ประมาณช่วงตีสี่ก็ยังไม่มีใครออกมาเจอ
ครับ
เรื่องนี้มันก็เลยจะเงียบๆไป
อืม
ฮะก็กลายเป็นว่าแต่ละหลังที่เป็นนักศึกษานั้นเจอกันหมดเลยฮะ
อือ ๆ นั่น
ก็เลยเป็นเรื่องเรื่องเล่า
ครับ
เรื่องที่หนึ่ง
นั่นเป็นเหตุผลที่แต่ละคนทำไมถึงต้องย้ายออก เหมือนเขาเขาไป
ครับ
เหมือนกับเขาต้องการสื่อให้รู้นะ
ว่าฉันยังอยู่
ว่าเนี่ย เออ ว่าเขาอยู่ที่เนี่ยทำบุญให้เขาหน่อยแต่คนเจออะส่วนมาก จะไม่ค่อยคิดถึงเรื่องทำบุญ หนีหนีเอาตัวรอดออกมาก่อน
ครับ
<laughs> เออเออเออครับ อันนั้นคือเรื่องแรกนะ
เรื่องแรกครับ
เออเออ
ส่วนเรื่องที่สองเนี่ยก็ใกล้ๆกันครับปีประมาณ สองพันห้าร้อยสี่สิบ ต้นๆเอ่อเขาเนี่ยเป็นผู้ชายผมตั้งชื่อว่าน้อง
ครับ
เอฟ แล้วกัน
ครับ
น้อง เอฟ เนี่ยเขาเรียนเอ่อเกี่ยวกับปศุสัตว์
อืม
เขาก็เลยต้องไปฝึกงานที่ฟาร์ม
ครับ
มาดูงานทีเนี้ยฟาร์มเนี่ยครับตั้งอยู่ใกล้เขา
อืม
โอ้บรรยากาศดีเลยฮะ
ครับ
ห่างจากตัวเมืองใน สามสิบถึงสี่สิบ กิโลเลยนอกนั้นนี่ป่าหมด
อืม ครับ
แล้วฟาร์มเนี้ยจะมีเล้าอยู่ทั้งหมดอ่าสิบเล้า
อืม
ทุกคืน จะต้องมีคนคนหนึ่งเฝ้า
ครับ
แล้วคอยเดินตรวจตั้งแต่เล้าหนึ่งไปจนถึงเล้าที่สิบ
อืมอืม
ลองนึกสภาพนะฮะ ฟาร์มทั้งฟาร์มไม่มีใครอยู่เลย
ครับ
แล้วมืดมืดมีแค่ไฟ ที่อยู่หน้าเล้ากับหลังเล้า
อา อา
ตัวเขามีแค่ไฟฉาย สมัยนั้นโทรศัพท์ไม่มีอินเทอร์เน็ต
ครับ
เขาก็ดูเล้าที่หนึ่งแล้วก็เดินตรวจไปเล้าที่สองสามสี่จนกระทั่งถึงเล้าสุดท้ายแล้วที่แล้วหลังจากเล้าที่สิบเนี่ยมันจะเป็นบ่อทิ้งซาก
ครับ
ฮะก็จะขุดลึกประมาณสามเมตรไปทิ้งซากต่างๆแล้วค่อยกลบ
อืม
ทีนี้พอเดินมาถึงเล้าที่สิบแล้วเนี่ย เขาได้ยินเสียงแปลกๆฮะมันมาจากหลังหลังเล้า
ครับ ครับ
ก๊อกแก๊กจ๊อกแก๊กเสียงแล้วรู้สึกแปลกๆก็เลยเดินไปเดินไป
อืม
ในขณะที่เดินไปถึงเนี่ย ต้นเสียงมันคือบ่อทิ้งซาก
ครับ
เขาก็ถือไฟฉายแล้วก็สาดมันไปดูเอ๊ะมันมีเสียงอะไร
อืม
ในขณะที่ไฟฉายมันสาดไปฮะ มันไปเจอเงาดำๆเงาหนึ่งที่แจ๊ค
ครับ
ขนาดเนี่ยประมาณสุนัขพันธุ์ร็อตไวเลอร์
อืม
แต่หันกลับมาได้ดวงตาสีแดงก่ำเนี่ย
อืม
อยู่ที่ก้นบ่อลึกสามเมตรนะฮะ
ครับ
เงาเนี่ยพอมันโดนไฟฉายแล้วหันกลับมา
อืม
มันกระโดดจากก้นบ่อนะฮะ ข้ามรั้วลวดหนามแล้วขึ้นไปอยู่บนยอดไม้
อืม
แล้วก็หายไปในความมืดเลย
อืม
ก้นบ่อลึกสามเมตรที่แจ๊ครั้วลวดหนามสูงสองเมตรกว่า
ครับ ครับ
ต้นไม้ข้างหลังรั้วลวดหนามสูงประมาณสองเมตรกว่าสามเมตร
อืม
คือตอนนั้นเขาประมวลแล้วไม่มีสิ่งมีชีวิตไหนในโลกมันจะกระโดดสูงได้อย่างนั้น
ครับ
สับตีนแตกเลยครับกลับไปเล้าหนึ่งเลย
อา อา
หลังจากนั้นเขาก็เอาเรื่องเนี้ยไปเล่าให้พี่สัตวบาลฟังให้ใครเนี่ยในฟาร์มฟัง เขาได้คำตอบเหมือนกันหมดเลย
ครับ
ว่า เพิ่งเจอเหรอ
อืม อืม
เขา
แสดงว่ามันต้องมี
เขา พูดเนี่ย
ต้องมันต้องมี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 มูลแล้วฮะ
คือจริงๆแล้วคนที่อยู่กลางคืนทุกคนจะทราบดีกันว่า
เออ ครับ
ให้อยู่แค่ในเล้าเดินแค่หนึ่งถึงสิบ มีเสียงอะไรแปลกประหลาดจากบ่อทิ้งซากไม่ต้องไป
ครับ
เพราะบางคนไม่ได้เจอแค่ หนึ่งตน
อืม
เจอเป็นสิบก็มี
อืม
เจอกระโดดข้ามจากเล้าหนึ่งไปอีกเล้าหนึ่งก็มี
ครับ
เจอกระโดดข้ามกำแพงไปกำแพงมาก็มี
เออ
ทีนี้ผมก็เลยเอ๊ะมันมันไม่น่าใช่ ใช่ผีหรือวิญญาณคนละทีเนี้ยจากคอม
เออ
จากคอมเมนต์เดิมอะครับที่ที่ผมเคยเคยได้รับจากเรื่องเอ่อโรงเชือดโรงแปรรูป
ครับ
มีคอมเมนต์หนึ่งคอมเมนต์ไว้ให้ผมดีมากเลยเขาบอกว่า วิญญาณที่ออกจากร่างกายของคนเรียกว่าผี
อืมอืม
ออกจากสัตว์เรียกว่าสาง
สางเออเขาเรียกว่าสางผีสางอืมอืมอืม
ผมบอกว่าเนี่ยแหละครับ ใช่ เนี่ยแหละคือสาง
ครับ
เป็นวิญญาณของสัตว์ที่ตายในป่า
อืม
แล้ว เขาไม่ได้รับส่วนบุญส่วนกุศล
ครับ
แล้วเขาหิวเขาก็ต้องออกมาหากินกับสิ่งพวกนี้
เออ
ซึ่งถ้าเป็นสัตว์เนี่ย
ครับ
ฉายไฟไปดวงตาเขาโดนแสงเขาต้องเป็นสีเขียว
อืม
แต่เนี่ยคือสีแดง
ครับ
กล่ำเลยเหมือนทับทิมเลย
เออเออเออใช่สางเรียกว่าสางถูกต้อง
ครับ
บางทีมันอาจจะเป็นการรวมเอ่อพลังงานของซากสัตว์
ก็พี่ๆก็
รวมกันเป็นจำนวนเยอะๆ แล้วก็กลายมาเป็นสางสักตนหนึ่งก็ได้เหมือนกัน
ครับ ใช่ครับก็คือพี่ๆก็บอกว่าเองโชคดีนะที่เจอตัวเดียว
เออเออ ครับ ครับ
บางคนก็เจอกันเป็นฝูง
เออ
หลังจากนั้นเนี่ยน้องเอฟก็คือเดินตรวจแค่หนึ่งสองถึงสิบพอแล้วไม่ไปยุ่งอะไรกับบ่อทิ้งซากอีกเลย
ครับครับ
ครับ
เออเออเอออันเนี้ยอันเนี้ยน่าน่าจะเป็นข้อมูลที่ใกล้เคียงที่สุดสาง
ครับ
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 อืม
อ่าส่วนเรื่องที่สามนะครับ อ่าเกิดขึ้นในหอพัก นักศึกษาในจังหวัดหนึ่ง
ครับ
คือเนื่องจากว่าพี่คนนี้ชื่อพิธี
อืม
แล้วเขาจะต้องทำเอ่อเกี่ยวกับทางปศุสัตว์เหมือนกันแล้วบอกว่าเนี่ย
ครับ
เอ่อรุ่นพี่บอกว่า ในในสถานที่เนี้ยนะ
อืม
ถ้าอยู่ดึกอยู่อะไรเนี่ยมันจะมีหอพัก
ครับ
อ่าสามารถไปพักที่หอพักอันนี้ได้เป็นหอพักใน
อืม
ก็คือไปที่หอนี่แหละแล้วเห็นห้องไหนเขาเปิดไฟอยู่เขาไปเคาะเรียกเขาละกันเดี๋ยวรุ่นพี่เขาก็อยู่ที่นั่นเองแหละ
ครับ
อ่ะพิธีเขาก็ ทำงานทำอะไรกันเข้าไปจนกระทั่งเวลาผ่านไปครับประมาณสักห้าทุ่มละ
ครับ
เขาก็เดินไปที่หอพักแห่งเนี้ยแล้วเขามองดู
อืม
อ้าวมีไฟสว่างอยู่ ชั้นที่สอง
ครับ
สงสัยเป็นรุ่นพี่กลับมากันหมดแล้ว อ่าก็อุ่นใจมีรุ่นพี่รออยู่ก็เดินขึ้นไปเดินเดินไปถึงห้องเนี้ยแล้วมันจะมีบัน บันเกล็ดหน้าห้อง
อืม
ก็มองเข้าไปห้องสว่างแล้วมีพี่คนหนึ่งนั่งหันหลังอยู่บนโต๊ะเขียนหนังสือกำลังเขียนหนังสืออยู่
ครับ
มีรุ่นพี่มาอ่ะกำลังจะยกมือเคาะประตูเลยฮะ อยู่ๆมันมีเสียงเรียกไอ้ที่
อืม
แล้วก็มีไฟฉายส่องเข้ามาที่หน้าเขา เขาก็หันไป อ้าว พี่ มีอะไรเหรอครับ
ครับ
พี่บอกว่า มึงจะทำอะไรน่ะ ก็จะเคาะเรียกรุ่นพี่อยู่ข้างในไง
อืมอืม
พี่เขาลดไฟฉายลง ไอ้ทีมึงดูดีๆสิ
ครับ
หันกลับไป ไอ้แสงสว่างในห้องมันหายไปครับ
อืม
แล้วที่สำคัญคือประตูนั้นน่ะ มันล็อกแม่กุญแจจากข้างนอก
อืม
ตัวชาเลยครับ
ครับ
รุ่นพี่ที่มากันสองสามคนเนี่ยพาตัวไปเลย
อืม
แล้วไปไว้ที่ห้องแล้วบอกทีเมื่อกี้มึงเห็นอะไรมึงยังไม่ต้องบอกนะ ตอนเช้าเราค่อยคุยกัน
ครับ
สรุปปิดไฟนอนเลย
อืม
เช้ามาก็เลยเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังว่าเนี่ยผมมาเห็นนี่ พี่ก็บอกว่ามึงฟังกูดีๆนะพี่
ครับ
ห้องนั้นอ่ะ เขาปิดมาหลายปีแล้ว
อืม
แล้วก็ไม่เคยมีใครเข้าไปพักอีกเลย
ครับ
เพราะห้องนั้นอ่ะมันเคยมีรุ่นพี่ของคณะเราคนหนึ่ง เขากำลังเขียนรายงานทำรายงานดึกๆเนี้ยทุกวันเลย จนมีวันหนึ่งเขาขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกไปจะไปซื้อข้าว
อืม
ปรากฏเจอสิบล้อหลับในประสานงาน
ครับ
เขาเสียชีวิตคาที่
อา
หลังจากนั้นเนี่ยห้องเนี้ย เขาก็ย้ายออกแล้วก็ล็อกประตูไว้
อา ครับ
หลายๆครั้งเลยเนี่ยจะเห็นว่าไฟในห้องเปิดแล้วมีคนเนี่ยนั่งทำงานอยู่
อา
ก็เลยเป็นเรื่องที่พี่เขามาเล่าให้ฟังครับว่าเนี่ยเขาได้พบเจอกับ
อา
วิญญาณของพี่ที่ จะทำทีสีส่งอาจารย์เนี่ยครับ
เหมือนกับว่าจิตสุดท้ายเนี่ยยังทำงานไม่เสร็จ
ใช่ครับ
จิตก็เลยวนเวียนอยู่ที่ห้องห้องเนี้ย
ครับ
เออเอาแล้วทางทางทางสถานที่เขาไม่ได้มีการเชิญวิญญาณหรือว่าทำบุญอะไรเหรอฮะได้ถามไหม
ผมว่ามีครับ
เออแต่ไม่ไป
มีแต่ไม่ไป
เฮ้ย
คือผมก็ยังคิดอยู่เลยว่า โหถ้าพี่เคาะป๊อกป๊อกแล้วเขาลุกขึ้นมาเปิดประตูให้ก่อนที่พี่สามคนนั้นจะมามันจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ถูกมันจะกลายเป็นสตอรี่อีกเรื่องหนึ่งไปเลยนะ
ใช่ครับ
เออไม่รู้เหมือนกันว่าตัวของคนที่เจอเนี่ยจะรับ กับสิ่งที่อยู่ข้างหน้าที่เปิดประตูออกมาเนี่ยไหวหรือเปล่าไง
โอ้โห
เออ ฮะ อู้เรื่อง
ผมก็เป็นสามเรื่องสั้นๆครับพี่
ครับ เรื่องใน
ครับพี่
มหาวิทยาลัยเรื่องใน ที่เกี่ยวข้องกับนักศึกษาอะไรพวกนี้มันมีเรื่องเล่าเยอะแยะมากมายนะ
ครับ
เออเดี๋ยวนะผมถามหน่อยดิคุณดิษเป็นยังไงมายังไงถึงไปได้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องเล่าของเหล่าบรรดานักศึกษามหาวิทยาลัยมาได้อะคุณดิษ
<laughs> อ่าเป็นคือต้องบอกว่าพอน้องๆพี่ๆหลายๆท่านเนี่ยเขาทราบว่าผมเนี่ยมาเล่าใน
ครับ
The Ghost แล้วก็จะมาอยู่ในสถานีผีดุเขาบอกเฮ้ย
อ่า อืม
พี่มีเรื่องว่ะ
อืมอืม
พี่เคยเจอว่ะหรือบางทีแบบไปคุยงานกันสักพักนึงเขาบอกว่า
อืมอืม
พี่มีเวลาว่างไหมหนูเคยเจอมาอย่างเงี้ย
ครับ ครับครับอ๋อเขาก็เลยให้ข้อมูลมาเล่าเรื่องให้ฟัง
ก็จะได้เรื่อง ได้ ใช่ครับ
เออ
ก็เลยจากน้องที่ไม่ค่อยได้คุยกันก็ได้คุยกันจากพี่ที่ไม่ค่อยได้คุยก็ได้คุยกัน
ครับ เพราะเรื่องผี
เขาเรื่องผีแล้วก็ขอ
<laughs>
ขอขอประชาสัมพันธ์อีกเรื่องนะครับจะขอห้านาที
ฮะฮะ
คุณเป้
ครับ
ไว้เฮ้ยเราเนี่ยครับ
ครับ
เขาเปิดเพจก๊อกก๊อกก๊อก
อืม
อ่าที่ที่เอ่อจะมีแอนิเมชันแล้วก็มี
ครับ
ในส่วนของไลฟ์สดในทุกวันพฤหัสสามทุ่มถึงประมาณสักเที่ยงคืนทีเนี้ย
อืมอืม
เรื่องสามเรื่องเนี้ย
ครับ
ผมอะ ได้ไปเล่าในกกกของคุณเป้ตอนช่วงไลฟ์สด
อืม
ถามว่าทำไมถึงไปเล่า
ครับ
ผมบอกตรงเลยว่าตั้งแต่สายแรกที่คุยกับพี่แจ็คจนถึงณวันนี้ผมยังตื่นเต้นอยู่
อืม ครับ
ผมก็เลยไปเล่ากับคุณเป้เพื่อให้คุณเป้นะครับที่เป็นนักเล่าที่เรียบเรียงเรื่องเก่งๆเนี่ย
อืมอืมอืม
แนะแนวผม
ครับ
ให้ผมเนี่ยเออมั่นใจ
อืม
แล้วก็มีตรงไหนที่สามารถออกอากาศได้ออกอากาศไม่ได้
ครับ ครับ
คุณเป้จะช่วยแนะแนวให้
อืมอืม
เพราะฉะนั้น นักเล่าหลายๆท่านนะครับ สามารถติดต่อได้เลย
ครับ
คุณเป้พร้อมแนะแนวให้
เออนะเขาไม่ได้เปิดเพจอย่างเดียวเขาเปิด channel YouTube ด้วย
ใช่ครับเปิดช่อง YouTube ด้วย
ก๊อกก๊อกก๊อก เออ
เพราะฉะนั้นช่วงที่เขาไลฟ์สดเนี่ยสามารถ เข้าไปได้นะฮะ
อืม
แล้วพอไปเล่าคุณเป้เนี่ยคุณเป้เขาจะช่วยแนะแนวให้
ครับ ครับ
แล้วก็แอนิเมชันคุณเป้เนี่ยผมบอกเลยว่า เอ่อเด็กยุค เก้าสิบ นะฮะ
อืมอืม
คนที่เล่น Biohazard
ครับ
Clock Tower Shutter กดติดวิญญาณ อารมณ์นั้นเลยครับ
เออเออผมก็ดูอยู่ผมก็ดูอยู่ช่องคุณเป้เขาก๊อกก๊อกก๊อก
สยองจริง ครับ
นะเออฝากเขาไปติดตามด้วยคราวที่แล้วเขามาเล่าก็ให้เขาประชาสัมพันธ์ไปเรียบร้อยหมดละ
อ่าแล้วก็ขอบคุณคุณเป้ด้วยที่ช่วยแนะแนวเรื่องอันนี้ให้ผม
นะ ครับผม ได้เลยคุณดิดครั้งหน้าถ้าไปเก็บเกี่ยวเรื่องอะไรมาอีกก็ติดต่อมานะ
ได้ครับพี่แจ๊ค
ได้เลยฮะคุณดิดขอบคุณมากๆเลยนะ
ขอบคุณพี่แจ๊คมากครับขอบคุณคุณวิวีด้วยครับ
ขอบคุณครับ ครับผมสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ